โดนกูละเลือด
โอ้โห ต้องงี้ เลือดครับเลือด
โคตรเลือดอ่ะหอยโคตรเลือดอ่ะ
โอ้ย
อร่อยเนาะ
สุดพี่
ตายแล้ว
นี่เลยโอ้โหดู ชิมสิ
โอ้เขาลวกหอยเก่งนะฮะ เลือดดูดิ ถ้าสุกๆไปก็ให้ทีมงาน
ดีพี่ <coughs> ดีเลยครับ หวานเจี๊ยบ
เนี่ยเมียผมชอบแบบนี้มากเลยนะ
ใช่ไหมครับเลือดๆนะพี่
เลือดๆฮะ
10 วิ
โน่
ครับพี่
บ้านคุณอยู่ไหน
ขอนแก่นครับพี่
ผมขอไปหาคุณที่บ้านนะผมไปขอนแก่น
มาเลยพี่
ผมจะมีเวลาคุณทั้งวันเลยให้คุณทำไปเรื่อยๆผมอยากกินฝีมือคุณ
ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่าพลาดความบันเทิงและความมันอื่นๆรายการอื่นๆทางช่อง One Playground นะครับผมเข้าไปดูตรงนี้เลยครับ เข้าไปเลยครับ ไปเลยจ้ะตรงนี้จบแล้วจ้ะไปเลยจ้ะมูฟไปนู่นเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ